ไปแล้ว อ้าวอยู่หรือเปล่า เอ้ย ไปไป สวัสดีนะครับ อยู่กับรถตีดินนะครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้ว ยังไม่เสร็จภารกิจนะครับ เหลือเกาะนู่นข้างหน้า โอ้สับเกียร์สองแล้ว <laughs> โคตรไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเกาะนั้นให้ได้นะครับ โอ้โหไม่ต้องตีก็เละแล้วเนี่ย ฟางไม่ได้จุดด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้คนวิ่งตาม <laughs> ขับไวเหมือนกันนะ โน่นมีเกาะโน่นนะครับเกาะพิศวาส เมื่อกี้นี่เมื่อคลิปที่แล้วสิไม่ใช่เมื่อกี้ ลงไปแล้ว เกือบอยู่นะครับ เอา ลุยลุยลุย โอ้ย นี่เกาะนี้นะครับ ทำยังไงเอ่ย โอ้โห มิดแท็กไปแล้ว ไปไปขออย่าให้ติดนะครับแม่ยานาง รถเกี่ยวเก็บไม่หมดนะครับตรงนี้นะเกาะนี้นะครับ รถเกี่ยวบอกว่าเกินจะต้านจริงๆนะ เกินจะรับมือไหวนะครับ เอา ขอเก็บไปหมดผักปือนะครับ โอ้ หมดแล้วเกาะพิศวาส เอาหน้าลอย หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม <laughs> สงสัยไว้วนรอบหลังนะครับ ตรงนี้มีลมไหมเอ่ย มันก็ลมทั้ง ลมทั้งอันนะครับท่านผู้ชม นี่ หันหัวกลับทางเดิมนะครับ สายลุยนะครับตัวจริงเลยนะทีมงานนี้นะครับ ทีมงานป่าละนะครับท่านใดสนใจติดต่องานได้นะในเขต อนุนะครับสนุกปากกำแพงเพชรนะครับ เจอลมๆบอกพี่เขาเลยนะ ติดต่อป่าได้เลยนะครับ ไปทุกที่นะครับ อันนี้ทำช่วงล่างมาใหม่นะครับท่านผู้ชม หมดไปประมาณห้าแสนกว่านะครับ อันนี้ก็ขายเหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะ โอ้เบา โอ้โห โอ้โห มาแล้ว อ้าวอยู่หรือเปล่า ไอ้ ไปไป เฮ้ย ไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ลุ้นมากเมื่อกี้เนี่ย สงสัยตรงนี้จะไม่ ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามัน สุดๆแล้วนะครับ ถ้าติดมาแล้วยุ่งเลยนะเพราะว่ามาคันเดียวนะครับ อีกคันหนึ่ง <coughs> ขอโทษทีครับ อ่าลูกสูบแตกนะครับ สงสัยปั๊มจะแก่จัดนะครับท่านผู้ชม มามามา ตรงนี้ทั้งปักเลยนะครับนี่ที่ข้าวเกี่ยวไม่หมดนะครับ นี่ดูดิมาแล้ววูบ มิดแช็ก โอ้เมาขึ้นนะครับท่านผู้ชม <laughs> เมา เมาขึ้น อ่ะ วืบ ดันนี่ไร่ละสามร้อยบาทนะครับคุ้มมาก เจ้าของคนขับก็คุ้มนะเพราะว่า ทำรถมาดีเนี่ยปั๊มกับเครื่องยนต์ ทำงานเข้าหากันได้ดีนะถือว่าประหยัดน้ำมันนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรทุกอย่างที่สมดุลกันนะครับ มันก็จะ เข้ากันได้ดี ของทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่า ปั๊มใหญ่แต่ว่าเครื่องยนต์เล็กเนี่ย ก็ทำงานหนักไปก็ ไม่ดีนะครับก็ เครื่องยนต์ทำงานหนักก็เปลืองน้ำมันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ใหญ่ปั๊มเล็กก็ ปั๊มก็รับไม่ไหวนะครับ เอออันนี้แหละ <laughs> เหมือนรู้ดีเลยพี่สัน <laughs> มาเลยมาเลย วืดโอ้โห พอจะได้แต่ละรอยก็ นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้แต่ละรอบ วันนี้ปั่นไม่เสร็จนะประมาณร้อย ประมาณสี่สิบกว่าไร่นะครับท่านผู้ชม วันหนึ่งไม่เสร็จนะครับ อ๋อ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมไม่เอาคนไปเกี่ยวให้หมดนะครับ ที่ว่าข้าวมันเหลือนะ คนลงไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันลึกนะครับ คนลงไปแล้วเขาท้อนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจตัดปัญหาด้วยการ ปล่อยทิ้งนะครับก็ ขอโทษแม่พระโพธิศพแล้วแหละอันนี้ก็ อย่าเพิ่งว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแรงงานคน ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ มาเกี่ยวถ้าเกิดว่าจ้างคนมาเกี่ยวลุยเกี่ยวลมๆแบบนี้เขาไม่มานะครับท่านผู้ชมมันเหนื่อยนะครับ ยกเว้นว่าจ้างวันละหลายบาทถ้าจ้างวันละหลายบาทเจ้าของนาก็ไม่คุ้มนะครับ อ๋อ พักกินน้ำพักเหนื่อย <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ